สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน เรามาพบกันและฟังเนื้อหาสาระทางธรรม พร้อมกับข้อคิดและนิทานธรรมะกับรายการแสงธรรมนำชีวิต โดยดิฉันอัชลาสุจริตวณิชผู้ดำเนินรายการค่ะ ข้อคิดในเช้าวันนี้คำพูดบางอย่างไม่น่าฟัง คำพูดบางอย่างไม่ต้องฟัง เราควรฟังแต่ถ้อยคำที่มีคุณประโยชน์เท่านั้นไม่ควรฟังถ้อยคำที่จะชักนำไปในทางเสื่อมเสีย ให้ระคายหูเปล่าๆ ลูกแกะร้องหาแม่อยู่ในฝูงแกะ หมาป่าตัวหนึ่งเฝ้าสังเกตดูอยู่ รู้ว่าตัวไหนร้อง จึงด้ำๆเข้าไปหา พลางเลียบเคียงถามว่า เจ้าแกะน้อยเอ๋ย เจ้าร้องหาแม่อยู่หรือ แม่ของเจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก แม่ของเจ้าอยู่ในทุ่งนาโน่น ที่นี่มีแต่แพะทั้งนั้น ลูกแกะตอบว่าข้าไม่ได้ร้องหาแม่แกะสักหน่อย ข้าร้องหาแม่แพะต่างหาก ถึงข้าจะเกิดจากแม่แกะ แต่แม่แพะเป็นผู้ที่เลี้ยงดูข้าต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อคำพรานที่สอนให้อกตัญญู พุทธศาสนสุภาษิตสอนว่า การรู้คุณและตอบแทนคุณ เป็นพื้นฐานของคนดี ช่วงต่อไปก็เชิญท่านรับฟังธรรมบรรยายโดยหลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมชโช สวนสันติธรรมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ที่มุ่งมรรคผลนิพพานจริงๆก็ต้องอีกอย่างหนึ่ง สอนไม่เหมือนกันหรอก อ้าวเบอร์สองว่าไป
ค่ะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ ก็แบบ
ตื่นเต้นอ่ะพูดแทน
ก็ตื่นเต้น
แล้วไง
ค่ะก็มีความบางครั้งก็มีความเพียรในการแบบภาวนาบ้างบางครั้งก็ไม่ค่อยมีความเพียรนะคะก็มักจะแบบง่วงนอน
ความเพียรนะไม่ได้แปลว่าต้องนั่งนานๆเดินนานๆหลวงปู่มั่นสอนนิยามความเพียรไว้นะบอกเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นมีความเพียร
ค่ะ
เมื่อไรขาดสติเมื่อนั้นขาดความเพียร
ในระหว่างชีวิตประจำวันส่วนใหญ่จะแบบจะรู้ตัวตอนอารมณ์โกรธลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบโกรธนี่แบบจะเห็นชัดชัดกว่าตัวอื่นว่าโกรธละแล้วก็จะถามตัวเองว่าเอ๊ะจะดุดีหรือไม่ดุดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามถ้าไม่ดุก็ไม่ได้สอนเขาก็ไม่ได้นั่นแบบจะอะไรอย่างเงี้ย
สอนกับดูไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
มันคนละนิยามกัน
คือดุให้เขากลัวก่อนแล้วค่อยมาบอกเหตุผลอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ ออันนั้นเป็นศิลปะละ
ค่ะ
เด็กบางคนไปดูมันยิ่งดื้อนะ
อืม
ลองมาปรึกษาหมออติดู เป็นจิตแพทย์
คือแต่ว่าสภาวะอื่นนี่บางครั้งก็แบบก็จับ ได้บ้างไม่ได้บ้างอะค่ะก็ไม่รู้ว่าแบบบางครั้งเราจงใจรู้หรือว่ามันรู้ได้ด้วยตนเองอะค่ะ
ก็รู้ว่าสงสัย นะรู้ว่ากำลังสงสัยอยู่ เวลาที่เราภาวนาเราปฏิบัติเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกวันสติจะเกิดเท่าๆกัน บางวันเนี่ยสติเกิดถี่ยิบเลยเหมือนมรรคผลนิพพานอยู่อีกนิดเดียวก็ถึงละ อีกวันหนึ่งเหมือนคนภาวนาไม่เป็น นะเป็นอย่างนั้นทุกคนแหละ หน้าที่ของเราก็คือถ้ามันท้อแท้ใจรู้ว่าท้อแท้มันขี้เกียจรู้ว่าขี้เกียจมันเบื่อรู้ว่าเบื่อมันสงสัยรู้ว่าเบื่อสงสัย หลวงพ่อชาก็สอนใช่ไหมขี้เกียจก็ปฏิบัติขยันก็ปฏิบัติ เพราะงั้นใจเราเป็นยังไงนะรู้ลูกเดียวเลยอย่าถอยนะ ถ้าถอยนะมันก็ต้องถอยไปเรื่อยๆแหละ ถ้าสู้นะมันมีโอกาสรอด มันคล้ายๆเราขึ้นบันไดเลื่อน เราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นบนแต่บันไดนี้เลื่อนลง นะ มันต้องวิ่งให้เต็มเหนียวเลยนะทุ่มเทเข้าไป นะภาคเพียร ภาคเพียรไม่ใช่เอาแบบวัวแบบควายนะหลวงพ่อย้ำมากเลยบางคนมีแรงอย่างเดียวไม่ฉลาดต้องรู้จังหวะของเราว่าตอนไหนควรทำอะไร แล้วไม่หยุด เดินไปเรื่อยๆอย่าหยุดถ้าหยุดก็ถอย ถ้าถอยครั้งหนึ่งถอยลงมามีแรงเดินขึ้นไปอีกก็ถอยลงมาอีกหลายๆครั้งแล้วจะไม่มีแรงเดิน มันจะหมดกำลังใจ เพราะงั้นภาวนาเนี่ยฮึดๆไว้ ฮึดไว้ก่อน เอาให้เต็มที่ไป วิธีภาวนาให้เต็มที่ก็คือภาวนาตั้งแต่ตื่น ภาวนาตั้งแต่ตื่นจนหลับ ยกเว้นเวลาที่ต้องคิด เวลามีธุระต้องคิด ในขณะที่ต้องคิดเนี่ยไม่สามารถทำวิปัสสนาได้ เพราะจิตจะไปรู้เรื่องที่คิด เมื่อจิตรู้เรื่องที่คิดจิตไปรู้อารมณ์บัญญัติรู้เรื่องสมมุติบัญญัติรู้เรื่องที่คิดคิดฝันฝันเอาไม่ใช่ของจริง แต่เมื่อไรไม่ได้มีธุระต้องทำงานที่ต้องคิด ให้หัดรู้กายรู้ใจไป ให้ฝึกตั้งแต่ตื่นนอนนะตื่นนอนเนี่ยนาทีทองอย่ามัวแต่บิดขี้เกียจนะตื่นนอนแล้วรีบรู้เลย ร่างกายเป็นยังไงรู้สึกจิตใจเป็นยังไงรู้สึกรู้ไปเรื่อย จะอาบน้ำจะกินข้าวจะนั่งรถจะขับถ่ายจะทำอะไรนะรู้สึกลูกเดียวเลย อย่างวันนี้หยิบเสื้อผ้าขึ้นมาเป็นฆราวาสมีเสื้อหลายตัว จะเอาตัวไหนดีวันนี้ ลังเลกลับไปกลับมาเนี่ยก็ให้รู้เลยว่ากำลังลังเลอยู่ จิตใจเป็นยังไงรู้ลงไปแต่พระง่ายนะชุดเดียวเที่ยวรอบโลก อย่าขี้เกียจนะอย่าท้อถอยต้องสู้เอา ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาของการยอมจำนน เป็นศาสนาของคนจริง คนที่จริงก็คือคนที่กล้ายอมรับความจริงกล้าเผชิญความจริง ความจริงก็อยู่ที่กายที่ใจนี้ ดูลงมาความจริงของกายเป็นยังไงความจริงของใจเป็นยังไงรู้ลงไปเรื่อยๆรู้จนวันหนึ่งยอมรับความจริง ทีแรกเห็นความจริงยังไม่ยอมรับไม่อยากยอมรับ ต้องดูกันนานกว่าจะยอมรับได้ใจลอยไปแล้วเบอร์สองทราบไหม เนี่ยจิตมันหนีไปคิดก็ให้รู้ทันคุณสืบศักดิ์ก็หลงไปคิดละเห็นไหม คุณมนเพลิดเพลินเห็นไหม เก่งถลำไปละรู้สึกไหมใจเริ่มแข็งทื่อแล้วรู้สึกไหม ต้องตรวจการบ้านบ้างไม่งั้นพวกที่ผ่านไปแล้วนะเริ่มสบายใจเกินเหตุ นะ มาเรียนกับหลวงพ่ออย่าหวังนะว่าจะมีความสุข คุณลูกศิษย์จันแบนนะใจลอยไปแล้วนะลงไปแล้วรู้สึกกายรู้สึกใจเรื่อยๆแต่ไม่ใช่เพ่งกายเพ่งใจรู้สึกไม่ใช่เพ่งนะ เพ่งกายเพ่งใจเป็นเรื่องง่ายรู้สึกกายรู้สึกใจเนี่ยยากเบอร์สองหนีไปคิดแล้วก็กดเอาไว้ด้วยรู้สึกไหมหน่วงหน่วงไว้อย่าไปหน่วงมันปล่อยมันนะ เบอร์52ทำอะไรเบอร์52รู้สึกไว้นะรู้สึกเบอร์7เห็นไหมชักตื่นเต้นแล้ว เบอร์55ทั้งที่ภาวนาเก่งพอเบอร์7ถูกเรียกเบอร์55ก็ตื่นเต้นด้วยอย่างเงี้ย เนี่ยรู้สึกนะเบอร์26ไปกดมันหน่อยๆแล้วอ่ะสงสัยขึ้นมาทราบไหม สงสัยรู้ว่าสงสัยรู้ลงปัจจุบันไปนะ ข้างหลังติดเบอร์แต่มองไม่เห็นแล้วบังกันไปบังกันมานะ เบอร์28หนีไปคิด จิตหนีไปคิดแล้วก็รู้สึกเอาเบอร์66นะรู้สึกไว้หนีไปแล้วใจหนีไป หัดรู้สึกนะรู้สึกไป นะเบอร์24สังเกตไหมเรียกกี่เบอร์กี่เบอร์ก็หลงไปคิดสังเกตไหม เพราะหลงคิดเป็นสภาวะที่เกิดบ่อยที่สุดนะ หลงคิดเป็นสภาวะที่เกิดบ่อยที่สุดถ้าหากเรารู้จักสภาวะหลงคิดแล้วก็ภาวนาได้ทั้งวันเลย เคยมีคนหนึ่งนะภาวนาอะไรก็ไม่เป็นหรอกรู้แต่ว่าเผลอไปแล้วเผลอไปคิดคืออาจารย์สุรวัฒน์นะ ทีแรกแกหัดกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อบอกให้ต้องรู้สึกตัวแกคอยรู้สึกรู้สึกแกรู้สึกเสร็จแล้วแกรู้สึกอยู่เฉยๆบอกแกว่าต้องทำสติปัฏฐานนะ แกก็ทำไม่เป็นสติปัฏฐาน แกเห็นว่าจิตมันเผลอไปแล้วก็รู้สึกเผลอไปรู้สึก การที่เห็นว่าจิตเผลอไปแล้วรู้สึกรู้สึกเนี่ยนั่นแหละสติปัฏฐานละ ก็คือจิตมีโมหะรู้ว่ามีโมหะจิตไม่มีโมหะรู้ว่าไม่มีโมหะ ทำสติปัฏฐานอยู่โดยไม่รู้ว่าทำสติปัฏฐานไม่มียี่ห้อเลย ภาวนาไม่นานนะนั่นภาวนา8 เดือนเอง แต่ไปถามไม่รู้ไม่รู้ ถามอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เพราะไม่ได้บัญญัติออกมา เอาว่าไปตื่นเต้นตั้งนานแล้วรู้สึกไหม
รู้สึกค่ะกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะก็คือว่าฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยก็ฟังมานานนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าปฏิบัติจริงไหมก็ไม่ถึงกับจริงจังอะไรมากก็เลยอยากจะขอแนวทางอะค่ะว่าจะทำยังไงดีอะคะ
ฟังธรรมเนี่ยฟังด้วยหู ฟังธรรมด้วยหูนะใช้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ลืม ฟังธรรมะแล้วก็ดูลงมาให้ถึงใจ จิตใจเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็เผลอเดี๋ยวก็เพ่ง นะอย่างตอนนี้มันเพ่งอยู่รู้สึกไหมไปกดเอาไว้ มันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นเรียนรู้มันไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราเห็นความจริงเลยมันไม่ใช่ตัวเรา จิตใจเนี่ยมันทำงานได้เองสารพัดไม่ใช่ตัวเราหรอกดูอย่างนี้เรื่อยๆ ไปกดไว้รู้สึกไหม กลัวเพราะว่าตื่นเต้นก็เลยไปกดไว้
คือกดให้ตั้งใจฟังอะค่ะเพราะถ้าเผลอแป๊บนึงก็จะแบบ
เนี่ยเมื่อกี้แวบเลยรู้สึกไหม ให้แวบไปแล้วรู้สึกไม่ใช่กลัวจะแวบ นะ ไม่ต้องกลัวจิตเผลอนะยังไงก็ต้องเผลอ เนี่ยไปแล้วรู้สึกไหมเห็นไหมมันค่อยๆไหลคราวนี้ไหลนิ่มๆบางทีก็ไหลโฉงฉาง นะ เนี่ยใครรู้ทันมันนะ อ้าวแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวไว้มาฝึกกับหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะมาทำการบ้านนะคะ
ไปทำกันบ้านนะ
เดี๋ยวจะมาส่งการบ้านค่ะ
การบ้านของหลวงพ่อต้องทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ในปัจจุบันนะหลายคนมาบอกเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวจะกลับไปทำค่ะโอ้ยพวกห่วยแตก <laughs> ภาวนาเนี่ยปัจจุบัน นะ ปัจจุบันรู้เลยไม่มีอ้อมค้อมไม่มีเสียเวลาสู้ตายนะ วันนี้ธรรมะมีแต่เรื่องสู้ตาย ต้องเป็นพวกเข้มแข็งมาเรียน ธรรมะถึงจะเข้มแข็ง ถ้าพวกอ่อนแอมาก็ต้องโอ้โอ้โอ้ไปก่อน พอมีเรี่ยวมีแรงแล้วค่อยทุบทีหลังอ๋อหลวงพ่อรู้แล้วนี่มาอาราธนาให้ทุบ วันนี้มีคนมาขอให้ทุบหลายคน เอาว่าไป
เผลอบ่อยค่ะ เวลาที่เราเผลอเราไม่ได้บังคับใช่ไหมคะ
ไม่ได้บังคับหรอกมันเผลอเองแต่อย่าไปบังคับให้คืนมา ให้แค่รู้ว่าเผลอไป
ก็ ความทุกข์มันอยู่ไกลๆนอกๆอะค่ะ แล้วก็มันไม่ทุกข์อะค่ะเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกมันเหมือนมันมาไม่ถึงใจอะค่ะ
มาไม่ถึงใจคือการภาวนาเนี่ยคนทั่วๆไปนะความทุกข์กับใจเนี่ยรวมเข้ามาเป็นก้อนเดียวกัน พอเราภาวนามาถึงช่วงหนึ่งนะความทุกข์กับใจก็แยกออกจากกัน ภาวนาถึงขีดสุดเลยนะเราโยนใจเข้าไปใส่ความทุกข์โยนทิ้งไปหมดเลย มันค่อยเปลี่ยนไปอีกแบบนึง
บางที แล้วเวลาที่มันจะมารวมกันพอมันมารวมกันนะคะแล้วมันเริ่มขุ่นเนี่ยก็จะเห็นพอเห็นมันก็ หายไป
มันก็หายไปนั่นแหละเฝ้ารู้ไปงั้นสังเกตไหมเขาทำงานของเขาเอง สังเกตไหมเขาไม่เที่ยงเขาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นแหละเฝ้ารู้อย่างนั้นแหละนะภาวนาเป็นแล้วก็อย่าขี้เกียจนะรู้ไปเรื่อยๆนี่ใจลอยละไอ้หนูนี่เบอร์อะไร ไม่มีเบอร์อ๋อเบอร์ไปใต้ไว้ใต้เสื่อ เห็นเราเป็นไส้เดือนหรือ
ก็หนูเห็นกิเลสบ่อยแล้วก็ จะแบบเหมือนกับว่าหมั่นไส้คนเยอะอะค่ะเขาพูดอะไรก็หมั่นไส้พูดอะไรก็หมั่นไส้
ให้รู้ลงไปนะเราเป็นพวกหมั่นไส้
แล้วเพื่อนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ปฏิบัติด้วยกันเขาเป็นคนแบบเฉยๆใครทำอะไรเขาก็เฉยใครทำอะไรเขาก็เฉยแล้วมีพี่คนหนึ่งเขาก็บอกว่าการที่เรามีกิเลสบ่อยอย่างเงี้ยทำให้เนิ่นช้าจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริง ถ้ามีกิเลสบ่อยแล้วก็ไม่รู้ทันว่ามีกิเลสเนี่ยเนิ่นช้า มีกิเลสบ่อยรู้ว่ามีกิเลสมีสติขึ้นมาไม่เนิ่นช้า จิตใจมีแต่กุศลไม่รู้ว่ามีกุศลเนิ่นช้า อยู่ที่รู้หรือไม่รู้ไม่ใช่อยู่ที่ว่ามีกิเลสหรือมีกุศล บางคนจิตเป็นกุศลนะไม่รู้ว่าเป็นกุศลเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกใช้ไม่ได้ อย่าไปเชื่อเขานะไอ้ที่เขาเล่าว่า
หนูต้องแก้ไขอะไรไหมคะ
ไม่แก้สิ ไอ้ตรงไหนที่พยายามแก้เลิกซะแล้วรู้อย่างที่เขาเป็น ฝึกได้ดีอยู่แล้วนะอย่าไปทำอะไรแปลกๆขึ้นมา ของคุณผู้ชายนี้ ยังติดเพ่งไหม
ยังติดเพ่งอยู่ครับ
ยังติดเพ่งอยู่ดูออกเปล่า มันทื่อๆอยู่นิดนึงดูออกไหม
ครับ
ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ขอเชิญท่านรับฟังข้อคิดจากหนังสือนิทานธรรมะโดยภราดรเที่ยงทรงธรรม วันนี้เสนอในเรื่อง นาคเอรกปัต เอรกปัตนั้นแปลว่าใบตะไคร่น้ำเท่านั้นเอง ความย่อก็คือในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ภิกษุรูปหนึ่งบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่าเป็นเวลาช้านานวันหนึ่งนั่งเรือล่องไปในแม่น้ำคงคา จับใบตะไคร่น้ำที่กอตะไคร่น้ำกอหนึ่ง ด้วยความคะนองมือ เรือแล่นไปก็ไม่ปล่อย ใบตะไคร่น้ำขาดติดมือไป เธอคิดว่าอาบัติเล็กน้อยจึงไม่ได้แสดงอาบัติ พอเวลาใกล้ตาย รู้สึกเหมือนมีใบตะไคร่น้ำมารัดคอ ต้องการแสดงอาบัติ แต่ไม่มีภิกษุอื่นใดอยู่ในนั้นเลยเธอเกิดวิปปฏิสาร ความร้อนใจอันสืบเนื่องมาจากบาปกรรมว่า ศีลของเราไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นจุติภพนั้นไปเกิดเป็นพญานาค มีอัตภาพขนาดเท่าลำเรือโกนลำหนึ่ง นาคนั้นชื่อเอรกปัต เขาระลึกถึงกรรมอันนำมาปฏิสนธิได้ ต้องการฟังข่าวการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า จึงผูกปัญหาเป็นเพลงขับให้ธิดาของตนฟ้อนและขับบนพังพานของตนในแม่น้ำคงคา เขาคิดว่าปัญหานี้พุทธวิสัยเท่านั้นจึงจะตอบได้ หากใครตอบได้แสดงว่าได้เรียนคำตอบมาจากพระพุทธเจ้า เชื่อได้ว่าพระพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ใครตอบได้เขาจะยกธิดาให้ ชาวชมพูทวีปต้องการธิดาพญานาค จึงผูกเพลงขับแก้ตามสติปัญญาของตน แต่นาคเอรกปัตปฏิเสธคำตอบนั้นว่าไม่ถูก ธิดาพญานาคขับเพลงอยู่บนพังพานของบิดาทุกๆกึ่งเดือน จนเวลาล่วงเลยไป พุทธรันดรหนึ่ง คือช่วงระหว่างพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งถึงอีกองค์หนึ่ง จนกระทั่งพระบรมศาสดาของเราเสด็จอุบัติขึ้นในโลก เช้าวันหนึ่งทรงตรวจดูอุปนิสัยของเวไนยสัตว์ที่พอจะทรงโปรดได้ ทรงเห็นอุปนิสัยของนาคเอรกปัต แล้วเสด็จไปประทับนั่งณโคลนต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้กรุงพาราณสี ทอดพระเนตรเห็นมานพคนหนึ่ง ชื่ออุตระเดินผ่านมา จึงตรัสเรียกให้มาเฝ้า เธอจะไปไหน มานพทรงถาม ไปตอบเพลงขับขอธิดาพญานาคพระเจ้าข้า มานพทูลตอบ พระศาสดาโปรดให้เขาว่าเพลงขับและคำตอบให้สดับ เมื่อทรงทราบแล้วจึงตรัสว่า มานพตอบอย่างนั้นไม่ถูกดอก เธอต้องตอบใหม่ เราจะบอกให้ และโปรดให้เขาเรียนคำตอบจากพระองค์ ขณะเรียนคำตอบอยู่ มานพได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ไปสู่ท่าที่ตอบปัญหา ประชาชนทราบว่าอุตรมานพจะตอบปัญหาธิดาพญานาค จึงมาประชุมฟังกันมาก ธิดาพญานาคยืนบนพังพานบิดาของตน ร้องเพลงขับเป็นปัญหาว่า ผู้เป็นใหญ่ในอะไรเล่า ชื่อว่าเป็นพระราชา อย่างไรเล่า พระราชาชื่อว่ามีธุลีบนพระเศียร อย่างไรเล่า พระราชาชื่อว่าเป็นผู้ปราศจากธุลี คนอย่างไรเรียกว่าเป็นคนพาล คนพาลอันอะไรย่อมพัดไป บัณฑิตบรรเทาได้อย่างไร บุคคลย่อมปลอดโปร่งจากโยคะได้อย่างไร ท่านผู้อันข้าพเจ้าถามแล้วจงตอบเถิด อุตรมานพจึงตอบว่า ผู้เป็นใหญ่ในทวารทั้งหกชื่อว่าพระราชา พระราชาผู้กำหนัดอยู่ชื่อว่ามีธุลีบนพระเศียร ผู้ไม่กำหนัดชื่อว่าเป็นผู้ไม่มีธุลี ผู้กำหนัดเรียกว่าเป็นคนพราน คนพรานอนาโอคะย่อมพัดไป บัณฑิตย่อมบรรเทาโอคะนั้นด้วยความเพียร ผู้ไม่เกี่ยวด้วยความเพียร เรียกว่าเป็นผู้ปลอดโปร่งจากโยคะ พญานาคฟังคำตอบด้วยความพิศวงและอัศจรรย์ใจ เพราะมีความแช่มชื่นเบิกบาน เชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าต้องเกิดขึ้นแล้วอย่างแน่นอน เมื่อถามอุตรมานพก็ได้ความจริงตามที่ตนคาดหมาย จึงรีบขึ้นจากน้ำไปกับอุตรมานพไปเฝ้าพระศาสดา ณ โคนไม้ต้นเดิมนั้น เขาถวายบังคมพระศาสดาแล้วร้องไห้คร่ำครวญว่า พระเจ้าข้าเป็นกาลนานหนอกว่าจะเสด็จมาโปรด พระเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าทำกรรมเพียงทำใบตะไคร่น้ำให้ขาดเท่านั้น ต้องบังเกิดในกำเนิดดิรัจฉาน สิ้นพุทธลันดรหนึ่ง พระเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ถือกำเนิดเป็นมนุษย์ ไม่ได้ฟังพระสัจธรรม ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์มาเป็นเวลานานนัก พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร การกลับได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก ความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นของยาก การได้ฟังพระสัจธรรมก็ยาก การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ยาก รวมความยากที่ทรงแสดงในที่นี้4ประการก็คือ การได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์หนึ่ง การมีชีวิตอยู่หนึ่ง การฟังธรรมของสัตบุรุษหนึ่ง และการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าหนึ่ง พญานาคฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วควรจะได้สำเร็จมรรคผลอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ไม่ได้ เพราะอันตรายิกธรรมก็คือวิบากอันส่งผลให้เกิดในกำเนิดเดรัจฉานปิดกั้นเสีย อย่างไรก็ตาม หลังจากฟังธรรมของพระศาสดาแล้ว พระยานาคนั้นพ้นจากความลำบาก5ประการก็คือ การปฏิสนธิ การลอกคราบ การง่วงเหงาหลับนอนเช่นนาคทั้งหลาย การเสพเมถุนด้วยนางนาคด้วยกัน และการจุติ ทั้งนี้เพราะเขามีเพศเหมือนมนุษย์ คือได้กลับเพศเป็นมนุษย์ ไปไหนอย่างมนุษย์ แต่กำเนิดยังเป็นนาคอยู่ คติธรรมที่ได้จากนิทานเรื่องนี้นะคะ วินัยก็คือระเบียบหรือกฎของหมู่คณะ หมู่คณะที่ไร้ระเบียบ วินัยย่อมดูไม่งาม ส่วนที่มีระเบียบวินัยดี ย่อมดูงามน่าเลื่อมใส มงคลข้อนี้มีสองอย่างก็คือ 1. วินัยของผู้ไม่ครองเรือนก็คือบรรพชิต และวินัยของผู้ครองเรือนคือคฤหัสถ์วินัยของบรรพชิตนะคะ บรรพชิตชื่อว่าเป็นผู้มีวินัยดีนั้น เพราะไม่ทำตนให้เศร้าหมองด้วยอาบัติ7อย่าง และทำตนให้ตั้งอยู่ในคุณก็คือมารยาทอันงาม จัดเป็นมงคลเพราะเป็นประโยชน์ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า ป้องกันอันตรายในโลกทั้งสอง ทำให้คนที่ยังไม่เลื่อมใสได้เลื่อมใส ทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้น อาบัติ7อย่างที่กล่าวก็คือ ปราชิต สังฆาทิเศษ ปาจิตตี นิสังคียะปาจิตตี ปาติเทนิยะ ทุกกตะ และทุภาสิ ประการแรกภิกษุต้องขาดจากความเป็นภิกษุทันที ประการที่สองต้องอยู่กรรม ประจานตนจึงพ้นได้ นอกนั้นบริสุทธิ์ได้ด้วยการแสดง คือสารภาพผิดต่อภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง อาบัติ7อย่างนี้ท่านเรียกว่าอันตรายิกธรรมของภิกษุ อันตรายิกธรรมนั้นแปลว่าสิ่งที่ทำอันตราย แต่จะเลิกอันตรายไม่ทำอันตรายอีกต่อไป เมื่อปฏิบัติชอบ กล่าวคือ หากต้องอาบัติปราชิตแล้วสึกเสีย ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วอยู่กรรมเสีย หรือต้องอาบัติ5อย่าง หลังแล้วปรงอาบัติก็คือสารภาพเสียกับเพื่อนภิกษุด้วยกัน อันตรายิกธรรม5อย่างก็คือ กรรม กิเลส วิบาก อุปวาทะ และอานาวิติกมะค่ะ รายการแสงธรรมนำชีวิต สวัสดีค่ะ